ว้าว
ตอนนี้เรากำลังเดินทางปั่นจักรยานนะครับ ไปกับ ลูกพี่ เนี่ยตอนนี้เราอยู่บ้านโคกเลยครับ
เอ๊ะจักรยานอะไรวะไม่ต้องปั่นก็ไปได้เนี่ย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดเขาดินสลักนะครับ ผู้ร่วมทางเราพี่แท้สุดหล่อ
อยู่เบื้องหลังครับ
ดูครับพี่แท้
มองไปเลยครับเนี่ย
เป็นไงครับ โอ้โห ตอนนี้พี่แท้เรา ซื้อน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขา
ว่ากันโควิด แต่ว่า ถ้าตายนี่ตายก่อน
หายใจไม่ออก
เปลี่ยนไม้ ดูครับนี่ทำของเราอดีตนักกีฬาปั่นจักรยาน ตัวโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เฮ้ยขอนแก่นหรืออุดร ครับขอนแก่นครับ
เราจะปั่นไปด้วยกันนะครับ ระยะทางอีกไม่เท่าไหร่ เราจะไปถึงยอดไหมเราจะมาดูกัน
เราจะเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเขา
ตอนนี้เราจะมา ถึง ถ้ำเสือ
ครับเสือเขาดีสลัก
นี่ครับข้างหน้า ขึ้นทางนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่แท้เรา อึบอึบอึบเปลี่ยนเป็นหน้าจานเล็กแล้วนะครับ อ๋อข้างหลังพี่แท้เปลี่ยนข้างหลังใหญ่ขึ้น กดขึ้นไปกดขึ้นไปข้างหลังอ่ะ เบาขึ้นเบา โอ้โหสุดยอดครับ พี่แท้เรา พี่แท้เรา เออ อึบอึบอึบดูพี่แท้เรา เออ my god สุดยอดครับเราก็มาถึงนี่แล้วครับ พักก่อนป่ะพี่แท้
พักครับ
อย่าพักข้างหน้านี่ครับ สุดยอดครับวันนี้พี่แท้เรา ขึ้นมาได้ครับ ข้างหน้าครับ ไฮไลท์ พี่แท้จะไหวไหมข้างหน้า ข้างหน้าชันมาก ดูพี่แท้ครับ ปรับเกียร์สุดหมดแล้ว คือเสือภูเขาของจริง นี่ครับโอ้ วันนี้ที่แท้เรา หมดพลังงาน กว่าเขาเรียกอะไร กว่าจะประสบความสำเร็จ เราต้องยากเย็นกว่าจะถึงยอดเราต้องยากเย็นลำบากก่อน นี่คือ
ผมก็แค่หยุด
การวัดใจ
แต่ผมไม่ได้ยอม
ถูกต้อง
ทำอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะยอมนะครับ
ถูกต้อง ดูนะครับตอนนี้เราเหลือทางอีก ไม่ไกลแล้ว อีกประมาณสัก500 เมตร เราจะถึงยอดแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องพักก่อน
500เมตร 500 เมตร90 องศา45 องศานะครับ
<laughs> สู้ๆให้ดูบรรยากาศ บนเขานะครับ นู่นเลย สวยงาม ว่าความสูงชันขนาดไหน นี่ครับจักรยานของเรา
ถ้าคุณคิดว่า ผมเป็นอย่างนี้แล้วผมจะยอมนะ
คุณคิดผิดนะครับ
คุณคิดใหม่
ง่าย
ผมแค่หยุดแต่ผมไม่ได้ยอม
เราทั้งปั่นทั้งเดินทั้งแบก กว่าจะถึงจุดหมายมันไม่ใช่เรื่องง่าย บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายาม
ที่ไหน
ความสำเร็จมันต้องอยู่
ใช่ครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับ ดู
สู้สู้ โอ้ แรง รู้เลย และเราก็มาถึง วัดเขาดีสลักแล้วครับ ความสำเร็จเราสำเร็จแล้ว นี่คือวัดเขาดีสลัก ยอดเขา
ครั้งแรกเลยครับที่ปั่นจักรยานอย่างนี้
ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการปั่นครั้งนี้
อยากจะโป้งคนชวนครับ
<laughs> ถือว่าเป็นการประทับใจครั้งแรกที่เราปั่นขึ้นมาได้นะครับ
ผมไม่เคยปั่นอย่างนี้มาก่อนเลยครับ ไม่เคยปั่นที่ไหนมาก่อนเลยครับ ได้แต่ปั่นไปซื้อปลาท้องโก ซื้อน้ำเต้าหู้แถวบ้าน
ดูบรรยากาศนะครับ
จุดศักดิ์สิทธิ์ของผมยอมตั้งแต่ได้เห็นท่านผมก็กลับไป